พี่จอนอยู่กาดหลวงเชียงใหม่คุณผู้ชม ฝั่งนี้คือตลาดวโรรส ส่วนฝั่งนี้ก็คือ ตลาดต้นลำไย เดี๋ยวเราไป ตลาดวโรรสก่อนนะ โดยปกติแล้วเนี่ย ตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม แต่วันนี้บางตามาก มาที่นี่จะซื้อของได้ครบทุกอย่างทั้งของฝากที่เป็นของแห้งและของสดคุณผู้ชมของใช้ก็มี เพราะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่จะต้องมาซื้อของฝากที่นี่คุณผู้ชมมาจุดเดียวได้ครบทุกอย่างเลย
กิโล
อันนี้ครึ่งกิโล230แล้วอันเนี้ย
อันนี้หนูขาย 200พี่ได้ที่180
อัลมอนด์อะ 180
ค่ะ180
ส่วนนี้ก็จะเป็นพืชผล ทางการเกษตรคุณผู้ชม อันนี้เขาบอกว่าบ๊วย ไว้ดองเหล้า ดอกกี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรอบแห้งอ่ะคุณผู้ชมก็จะมีตั้งแต่ ดอกอัญชัน ใบเตย หญ้าหวาน ก็คือที่เป็นสมุนไพรแห้งอ่ะคุณผู้ชมเห็ดลิ้นจือแห้ง แล้วก็พวกผลไม้เมืองหนาวผักเมืองหนาวอ่ะคุณผู้ชม โสมตังกุยคุณผู้ชม ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น แคบหมูน้ำพริกหนุ่มของฝากอ่ะคุณผู้ชม
เทียมโทนจ้า
กระเทียมโทน
มีดองน้ำผึ้งกับสามรสจ้ะ
มีดองน้ำผึ้งกับสามรส มีรสด่วนด้วยคุณผู้ชม น้ำพริกหนุ่มเจ้าดังคุณผู้ชม เจ้านี้เขาดังมากคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวที่มาเชียงใหม่ จะมารุมมาตุ้มที่เจ้าเนี้ย เข้าไม่ถึงเลยนะคุณผู้ชม แต่วันนี้สบายมากลูกค้าไม่ค่อยมี ที่ดังๆของเขาก็คือน้ำพริกหนุ่มคุณผู้ชมแล้วก็ไส้อั่ว แล้วเขาก็จะมีหมูทอดหมูยออะไรพวกนี้ด้วย ก็ขายดีคุณผู้ชม เจ้านี้คือขายดีที่สุดของตลาดวโรรสแห่งนี้เลย ปกติจะเป็นนักท่องเที่ยวคุณผู้ชม ที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็หิ้วกลับบ้านไปอ่ะ นี่คือกะละแมเจ้าดังของเชียงใหม่คุณผู้ชม จันเสวย ไม่มีใครไม่รู้จักกะละแมเจ้านี้ ก็มีขายที่ตลาดวโรรสคุณผู้ชม และอีกเจ้าหนึ่งก็คือพันมีคุณผู้ชม ปกติแล้วสองเจ้าเนี้ยนักท่องเที่ยวก็จะมารุมมาตุ้มเช่นกัน แต่วันนี้ ไม่มีครับ ดังอีกอย่างหนึ่งก็คือลำไยอบแห้งคุณผู้ชมของเชียงใหม่ ช่วงนี้แม่ค้าก็จะสบายหน่อยคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวไม่เยอะลูกค้าไม่ค่อยมี ก็ปัดฝุ่นไปกันจ้ะ หากท่านจะแต่งตัวเป็นเจ้านางเจ้าขุนมูลนายก็มาซื้อเครื่องประดับได้ที่นี่ด้วยเช่นกันคุณผู้ชม รวมทั้งเครื่องประดับของชาวเขาเผ่าต่างๆก็หาซื้อได้ที่นี่จากคุณผู้ชม ของใช้ภายในครัวเรือน พวกหม้อไหตะไหลปาดก็มาซื้อกันที่นี่แหละคุณผู้ชม มาที่เดียวได้ครบเลยที่ตลาดวโรรส ข้างหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับถวายผ้าคุณผู้ชม สังฆทานดอกไม้พวงมาลัยทุกสิ่งอย่าง ของใช้ในครัวราคาไม่แพงด้วยนะคุณผู้ชมที่เนี่ย เสื้อผ้าพื้นเมืองหาซื้อได้ที่นี่คุณผู้ชม สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วต้องการซื้อของฝากมาที่นี่ที่เดียวเลยคุณผู้ชม รับรองว่า คุณได้ครบทุกสิ่งอย่าง เดี๋ยวพี่จอนจะพาทุกท่านไปชมฝั่งที่เป็นตลาดต้นลำไยคุณผู้ชม ฝั่งนี้คือตลาดต้นลำไยคุณผู้ชม จะเป็นขายดอกไม้ผลไม้สด ที่เห็นฝั่งนี้คือริมน้ำปิงคุณผู้ชม พอจากริมน้ำปิงมาก็จะเจอตลาดต้นลำไย ก็จะขายดอกไม้ทั้งปลีกและส่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้ขายปลีกและขายส่งคุณผู้ชม ซื้อดอกไม้สวยๆกันได้ที่นี่ คล้ายๆปากคลองตลาดนะคุณผู้ชม มีทั้งดอกสดดอกแห้งคุณผู้ชม สวยๆหาซื้อได้ที่นี่จ้ะ หน่อไม้แห้งถูกๆคุณผู้ชม แยกขายเป็นกำเป็นกำ ทั้งปลีกและส่ง ไม้แห้งคุณผู้ชม ดอกหญ้าแปลกๆสวยๆย้อมสี สวยๆมีขายที่นี่คุณผู้ชม ดอกไม้แห้งพี่จอนชอบไปใส่แจกันคุณผู้ชมคลาสสิกดี นอกจากนี้ก็มีดอกไม้สด ทุกอย่างเลยคุณผู้ชม ทั้งดอกไม้เมืองหนาวและดอกไม้เมืองร้อน ถูกด้วยนะ ดอกไม้ไฮโซไฮโซคุณผู้ชม ดูเป็นฝรั่งอังกฤษยังไงก็ไม่รู้ ดอกไม้แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นแต่สวยดีคุณผู้ชม ส่วนด้านในของตลาดต้นลำไยก็จะเป็นขายของพื้นเมืองคุณผู้ชม พวกอุปกรณ์การเกษตรทุกสิ่งอย่าง แม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์ก็มีขายที่นี่จ้ะ ก็จะเป็นพวกของฝากต่างๆคุณผู้ชม ของแต่งบ้านดูดีดูดี ถูกคุณผู้ชม ของใช้พวกนี้ดูดีน่าใช้คุณผู้ชม ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้อะ พี่จอนชอบงานฝีมือประเภทไม้เนี่ยคุณผู้ชม คลาสสิกดี ของใช้เกี่ยวกับประเพณีทางเหนือ หาซื้อได้ที่ตลาดต้นลำไยนี้คุณผู้ชม บริเวณด้านหน้าของตลาดต้นลำไย ที่ตรงข้ามกับตลาดวโรรสก็จะมีของขายทั่วๆไปคุณผู้ชม ผลไม้ต่างๆ
200จ้ะเดินทางได้ อันนี้เทสเบอรี่
ส่วนนี้ก็คือ ขายดอกไม้สด ชาวเขาลงมาเองคุณผู้ชม ปุ้ยก็จะมามัดเป็นกำๆ ที่นี่ก็คือกาดหลวงเชียงใหม่คุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วต้องการซื้อของฝากแนะนำว่า มาที่นี่ที่เดียวเลยคุณผู้ชม คุณได้ครบแน่นอนจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ